สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแป้นหมุนสำหรับใช้ซ่อมประกอบลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางหรือซับนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหล่อ จาก มือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นสินค้าเพิ่งลงตู้มา ผมได้มาประมาณ 20 ตัวนะครับ ตอนนี้สินค้าก็เหลือไม่เยอะแล้วหมดแล้วหมดเลยนะฮะเป็นฮานเหล็กหล่อนะ ผมเคาะให้ดูนะครับ คือทั้งแป้นบนและแป้นล่างนะครับ เป็นฮานเหล็กหล่อ ผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหล่อเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็หมุน ได้ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนหน้ากว้างของแป้นหมุนนะครับ ผมจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้ดูนะครับ อยู่ที่ 210 มิลนะครับ ก็ประมาณ 8 นิ้วนะฮะ ส่วนฐาน 11.7 มิลนะ เป็นงานเหล็กหล่อนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง น้ำหนักให้ดูนะครับว่ายังหมุนลื่นหรือเปล่านะครับ ผมวางของหนัก หรือว่าวางดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้ราคาขายพร้อมส่งนะครับ อยู่ที่ 650 นะครับ สนใจก็ ทักมานะครับสินค้าหมดแล้วหมดเลย